สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาพบมาพ้อกันอีกตามเคยเนาะอยู่ที่ทำงานบ่อนพี่แหละออก มาทางสามแยกห้องเย็นพี่แหละสามแยกประแสพี่เด้อพี่น้องตอนนี้กำลังเบรกเที่ยง แม่ตุ่นก็เลยได้เวลาโอกาส หน่อยหนึ่งเมาธรรมชาติอันสวยงามบนท้องฟ้า สีสวยๆพร้อมทางลมบรรยากาศสดใส ฝากพี่ฝากน้องที่อยู่ใกล้อยู่ไกลเด้อค่ะ ฝั่งลาวฝั่งไทยในประเทศและนอกประเทศจ้าผู้ใหญ่ใจดีที่น่ารักและเคารพจ้า มีกอไผ่อันสวยๆ <coughs> พาพี่พาน้องมา ดูว่าการงาน ภารกิจของแม่ตูนก็ เสร็จไปแล้วอันนั้นก็สวนทุเรียนเพิ่นอันนี้เพิ่นสิเฮ็ด ตั้งอันนั้นเด้อพี่น้อง ตั้งที่บ่อนมุงแสลมเฮ็ดบ่อนอันนั้น เอาดอกไม้เอาหยังเกาะต้นไม้ ผลหลักผลปลูกรากไม้ที่ว่าเพิ่นขายนะพี่น้องในสามแยกประแสนี่แหละ งานเพิ่นก็ใหญ่เติบไปแล้วเมื่อคืนนี่ฝนตก พากันเห็นแล้วเรียบร้อย แต่บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งหาจะมาถ่ายให้มื้อนี้แหละ มันจะเป็นแบบนี้แหละพี่น้องอันนั้นก็เสา เสาขึ้น เสาก็ห้าสิบกว่าต้น แล้วก็ เอาสแลมขึ้นไปมุง หลังคาเพื่อว่าเฮ็ดให้มันได้ร่มของต้นไม้นะพี่น้องเนาะอันนี้ ที่เพิ่นเฮ็ดนี่ก็ สี่ไร่เพิ่นเฮ็ดนี่อันนั้นก็เป็นหนองสระเป็นบ่อเพื่อจะไว้ดูดน้ำรดต้นไม้เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายฝากพี่ฝากน้อง บรรยากาศสวยงาม พาพี่น้องมาดูบนที่ทำงานการแม่ตูนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วภารกิจตรงนี้เนาะ แน่ แม่นหมดเลยที่แม่ตูนมาทำกับพ่อสุกซอยเพิ่น แต่คนงานเพิ่นก็มีหลายสามสี่คนพุ่นแหละแต่ว่า มันเฮ็ดอันนี้ต้องหลายคนเนาะพี่น้อง เห็นบรรยากาศอันงามๆก็เลยอยากถ่ายฝากพี่ฝากน้องเด้อพี่น้องจ๋า อืม สวยๆ เดี๋ยวหันมามุมนี่ หันมาดูมุมนี่ก็นี่แหละเบี้ยมกับนาวเพิ่นที่เพาะ พันธุ์ขายจ้ะพี่น้องใครอยากปลูก พืชพันธุ์เกษตร มาเลือกเอาอยู่ตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อหลายหลาก มากไม้ผลไม้ทุกอย่างเพิ่นปลูกมีหมด ที่ซื้อเข้าไปปลูกในสวนของท่านได้หมดเลยจ้าอันนั้นเป็นลูกก็มีเด้อพี่น้องต้นเพิ่นเป็นต้นที่เพิ่นเฮ็ดขายนะ เพาะพันธุ์ขายจ้ะพี่น้อง ทุเรียนก็มีหลายชนิดจ้ะพี่น้องจ้านั่นแหละ นี่แหละที่พี่ตุนมาทำโตนั่นน่ะ อันโตเก่าเพิ่น เพิ่นจะขยายตัวนี้ไปใส่ตัวนั้นจ้ะพี่น้อง เพิ่นเช่าที่ตัวนั้นแล้วเฮ็ดตัวนั้นใหม่อีกจ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ พาพี่พาน้องมา เดินชมบรรยากาศ ถ้าอยากได้ก็ ติดต่อซื้อได้เด้อจ้าพี่น้องสามแยกประแสนี่นะ ทุเรียนนะสวยๆราคาเป็นกันเองเลยพี่น้องเอ้ย มีป้ายเพิ่นติดไว้อยู่จ้ะ ขอกราบขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้อยู่ไกลที่น่ารักน้อยใหญ่และยิ่งทรายทุกท่าน และเคารพ เป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ารับชมทุกท่านจ้าลาก่อนค่ะ